ได้ยินเสียงรถปั่นเขามาแล้วบ่จัก ตัวมันเล่นอยู่ทางสบายดีเด้อพี่น้อง เปิดสุขุสุคนมาห้ามกับพ่อดาวเพิ่นเฮ็ดหยังเนาะ เฮ็ดหยังบักหลาคำแพง หาเฮ็ดหยังกับพ่อน่ะลูก อ่าพ่อเฮ็ดหยัง
สบายดีพี่น้องเห็ดไปตำมันเลย ว่าจะเห็ดตุ้มไปดักกบไปน้องเลย ด้วยพลาสติก ด้วยขวดพลาสติก
โอเก่งลูกเก่ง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 สบายดีเห็นบ่เป็นตัวอย่าง น้ำก็สบายดีน้ำ วันนี้ก็มัดเขาเด้อพี่น้องไปลงไปเบิ่ง เงินพาเขาแล้วแล้วกันพากันลงเด็กน้อยก็ลงมาแล้ว เพราะว่าสิปั่นเขามันนี่ยานพายุมาอีก เขามัน มันหึงเลย ก็เลยปั่นซะว่ะ โทรรถ ปั่นเขาพอน้องเซมา มาปั่น สร้างนั่นแหละ ผู้ที่เฮ็ดเทือนให้ ไก่ก็ยังค้างอยู่เพราะว่าหน้าคนอื่นยังพันแล้วมันก็เลยได้ค้าง ขอไก่ ได้ค้างไว้ ซอยกันมัดเขา อันนี้ ขี้หมิ่นได้เนาะเป็นขี้หมิ่นขึ้นเอามาปลูกไว้ เอาปลูกไว้ขี้หมิ่นขึ้น ต้นผักคะนี่ ปลูกไว้ ติดเบิดเลยเด้ แกงทำไมชะอมนั่นเองนะจ๊ะ <laughs> เนยตดดอก <laughs> เนยเนยตดบ่ไอ้นี่โว้มาหอดแล้วค่ะ ป้าน่ะท่วงไม่เท่า ยังอยู่กับพ่อมาทำหน่อยนะ อะไรพี่น้องเอ้ยซอยกันหมัดเขาพอน้องหลีก็มาซอย ว้า พอน้องหลีก็มาถึงจังหวะเลย ได้รับข่าวดี ขอบคุณป้าแพนเด้อฝากเงินให้พ่อน้องหลีดเนาะ
อืม
เด็กๆนะมือแรกจะเอา
คุณหลายเนาะ
นี่เพิ่นฝากเงินมาให้
อ่าถูกคนดีๆมีแห้งมันคนนี้เด้อประเภทเด้อ
โดยเก็บไว้
อืมโชคของงาน
น้องหลีดก็ได้ไปแล้วน้องหลีดก็ออกมาเมื่อเช้านี่
โอ้
บอกว่าบ่บ่สบายก็เลย
พอดีเลยผม
เอาเงินไปซื้อยาเลย
เออ
ซื้อยาชุดนั่นกินว่ะถึงเศร้าไว้
อืม
น้องเนยก็น้องนาชามือแรง
รับข่าวดีอีกว่ะ
โอ้แม่ซื้อกิโลซอยน้องเนยบ้า
แมน
โอ้ยเลยกิโลหายหลายว่าหนึ่ง
ได้ หาสิบสองตัว
โอ้ยหลายหายสองตัวนึง
สองคนนะฮะ
สองคนบ่น่ะ ไม่เป็นไรข้าวก็ตัวนั่นน่ะ
อายุพญอยยังมาถือ
นี่คนละข้าวเอ็ดตัว
ว่าพญอยไม่ได้ได้ดอกว่ามือนี้
เออมาแล้ว
พอดีมา
ตาใช้เวลามัน
ไง
ฮะ
ที่กูหูแท้ถือจึงว่าเอาเงินให้เลย
อืม
ห่วย
ตาใช้เวลาตอนเที่ยงนี่ว่ะ
รับ อืม
มาหมัดแล้ว เนี่ยคือนี้มันเกี่ยวไว้ไง
อืม มันก็บริไลายเด้
อืม
มาแต่ก็ใส่รถ รถเข้ามาแล้วก็ปั่นเลย แห้งลมๆแดดๆนี่แห้งไว้
โอ้ เบิ่งปากเขาพุ่มฝรั่งฮะ
อืม
ถ้าจะ
อันรถรถเขาสามสิบพันสามเฮาอยู่
สามสิบสอง เขาสามสิบห้าของคนละเจ้าเลย
อ๋อ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันเจ้าเดียวกัน
แต่ของอันรถเฮานั่นมันสามสิบพันเนาะ
อืม
บางสาวก็สามสิบสองพันต่อ
เขาก็ออกก็เขาก็
อันนี้
ต่อกระสอบ
สามสิบสองหมดแต่ว่าหมด เขาได้สองร้อย สามสิบกว่าสอบนะสามสิบสาม เป็นเยอะ
สองร้อยสามสิบสามผู้
อืม หกล้านเก้าแสนไป
อ๋อ อืม
อืมเกือบพอเจ็ดล้าน
จ้างคนเด้คำจ้างคน
เมื่อไรกูหัน
จ้างคนก็สิบ่หลายเติบ
เออหลายแล้วเขาก็อยู่ครั้งนี้อยู่เนี่ยกินเนาะ
เงินให้บ้าพี่หน่อย
ตอนนี้มันข้าวปั้นนะเขาเรียกว่าอะไรเนี่ย ลองที่สามสอบ
อืม
เที่ยวข้าวปั้นกันเฮ้ยที่สามสอบเนาะเขาสองร้อยสามสิบ
อืม
สามสิบสี่แล้วผมก็เอาครับ
เจ้าได้เนาะซอยตากซอยหยังเนาะ
อืม
ได้เงินด้วย
จะให้ ที่บ้านจังหวัดมาเลยไปทาง
อืม
จากไปบ่มากู้ตายเพราะผมมาอยู่เนี่ย
<laughs>
น้อยวะ แต่ว่าเด้อ เข้ามาแล้วเนาะ แล้วมาอยู่
ได้ดอกอันนี้ก็บ่ได้หลายให้เด้
เอ็นมืออื่นมือฮือกับเกี่ยวได้หายเลย
ยัง
ไหนคือมาใหม่จิคุณอ่ะ
ต้องสมุก
เดี๋ยวพ่อใหญ่มัด
ให้กล้องคือปังงานแล้วน่ะ
เลยเลยตกมาอยู่นี่ตดบุด
แม่ถ้ากล้องมาบังนะบังนะ
อ๋อว่ามันตดเลย คือได้ว่าตดอยู่
พ่อใหญ่แล้วครับรถไถมาชิดๆนี่จะสิย่อใส่
เนี่ยเนี่ยเกี่ยวเบาเขาเมื่อเราเนาะว่า
อืม
ปั้นแล้วกัน
อืม มื้อนี้ตากบ่แล้วดอกน้ำพะยอย
อืม
ว่าเราเป็นเขาผู้แน่นหน้าใช่ว่า
นี่คือขับนะสิ
รู้แล้วเขาอยู่ใส่
ไป ไปเห็นรถขับมารถกูจะเอามากกันดิ มาปั่นรถปั่นแล้ว อย่างเมื่อกับเมื่อเด้อบัดนี้
นั่นก็เป็นผู้โยนนะพะยอยเด้พะยอยก็เป็นผู้ยัด
ใกล้กูโจ้สอบรถ
อืมซ่ากับแม่น้ำเป็นผู้โต้งสอบ
ต่อไปเขาจะเอารถเกี่ยวแล้วหลายคนหลายคน
อืมรถอันนี้เขาสิบนิยมเลยเนาะ
มันสรุปแล้วมันระบบเท่ากันเนาะ
เนาะพะยอยรถปั่นนี่เขาสิบนิยมเลย
เออมันเปลี่ยนแล้วระบบมัน ง่ายหรือเอาเดียวแล้วโลก
อืม
จ้างคนเกี่ยวแล้วมาจ้างคนมัดแล้วมัดกัน
แม่น
หลายแนวเนาะ
มาจ้างฟันไปไว้แม่ ไปแล้วเรียกไปพวก มันเกี่ยว
รถเกี่ยวแล้วมัน
กูจะได้เพื่อน กาจ้างคน
อืม
เนาะเอาเพื่อนหัว
โอ้ รักษาว่าของนี่
ลักกายมากองหนึ่งเนาะ อืม ถ้าเป็นอย่างขับรถไถมา
ใครใคร
ไถอยู่เที่ยงไปแล้วเฮ้ยให้เราขับไปชิดๆนี่เขาก็ย่อไปใส่รถ
นี่มาจอดอยู่ข้างทางรถเนี่ย
มันสิบ่สูงไปบ่เนย อยู่หนทาง
แค่ไปกู้เขาให้หมดเสียอีกบัดนี้หมอบ่ได้มึงมาอยู่หมอบ่มา
โอ้
เดี๋ยวแดดโคตรเลย
นี่แต่เว้นเนาะเจ้าเนาะ อยู่กันไป
เขาอันแขกได้สะ
แดดมันเอาของมันเรื่องเรื่องอะไร
คือว่าไผ
มันก็บ่แห้งเนาะ
บ้านเขาไปลงมัดให้มันไปได้ให้หนึ่งมาแขกไปมัด
เออนั่นแหละเห็นแม่ยาแล้วแบบ
ประมาทให้เขาเฮ้ย
อืม
มัดแล้วเขา ย่าบัดเอ้ามันคนนี้เขามาหาผมคนนี้เล่นมือว่ะ
เราจะไปกู้ให้ลูกสาวอีกบัดนี้
อ่ะบ่แม่นมันมันมาแยงบ่
เออสงสัย
เขตไง
เอาแยง
เตี้ยสิใช้ใช้หรือเตี้ยบัดนี้
ไป พาตังฮะ
ถ้าพาตังเอา
ไปฟันเนาะทำยังฟันเนาะ
มันก็เมื่อยแล้วเนาะเดียวมันเนาะบ่ตีมันเนาะ
อืม
อืม
ของมันก็ปานนี้
ไปพยายามไปขับรถไถมารถ
เออ พอดยังบ่พี่โก้
ก่อนหากบบ่ท่านี้มันยังบ่ทันได้สุก
พี่โก้ ฮัลโหล
ฮัลโหล
อืม
ไม่โล สังกะสีละตีมันนะ
อืม
อัดไว้เอาออกไว้ เออ
อืมนั่งขายอยู่โฮมจักหน่อยเรามา
แยงเลยไปเก็บแยงไปเอาอยู่ร้านพุ่นเด้อ เก็บเขาออกไปตากเขาไว้นะฮะ แล้วมาสักคน
มาทั่วปีแม่ย่าพี่น้องเอ้ย โอ้คือหมากสันแท้มันบ่งามคือปีกายนี่เนาะ
เนี่ย
หมากทั่วเด้นี่ ทั่วปีเจ้าสันคิดอยู่
นะ
เออ
เริ่มคนขึ้นสรถไทยแล้วพี่น้องเรือ
ถือกับสีเราดิ ถือกับสีเราสีรถกับ
เหลืออยู่เครื่องไห้
มันเป็นมันเป็นยังเกาะ
เรามาเปลี่ยนสีบัด
เออ
สองดูที่บัด
จะไปเปลี่ยนสี
เออสีขาวหมด
ซอยกันคนมาในเดียวแหละ
มันบ่ถือก็ได้สีคน
เหลืออีกบ่หลายมัดกันแล้ว เนาะน้องเนย สู้ๆ มาอีกก้อน ก็สิแล้วแหละให้แล้ว
ที่จะเป็นสีอย่าง สีเขียวเป็นสีขาวเบิดวันนี้ มันเปลี่ยนไปแล้ว
คนเอาเขากันเด้อ ขย่อยก่อนโอ้ยเขือมันฮะ ค่อยค่อย เบิดคุมันเลยบ่บัดนี้
เบิดละ
นี่มาเบิดเลยบัดนี้ ค่อยวางลงเออขย่อยอาบน้ำอาจารย์อาบน้ำละเนยน้ำ อืม
ต่อกันอะไร
หิวน้ำแห้ง
มันบ่เหียมันก็เบื่อแล้วเขา ต้องเหียแล้ว
เบิดบ่บัดนี้
หมดแล้ว
เบิดแล้วไปไปละกองอยู่ร้านพุ่นแหละ เดี๋ยวเขาบ่มาเขาก็บ่ยาก สิออกทางนี้บ่เนย
อือฮึ
เขาเฮาที่มันเหลือพี่น้องเอ้ย เหลืออยู่สามสองไห่สามไห่อะไรเนาะ ไห่หนึ่งแล้วก็สองไห่นี่ แต่ว่าเขาก็บ่ได้หนาดอก เขามันบางๆเกี่ยวกับประมาณอีกมือสองมือ ไล่เผื่อไว้ เผื่อแล้วซา มันกระดวงกล้วย เคยเอาไปจีกินได้แต่ยังหน่อย อุ้ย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 ไปตัวเลย พอได้ต้นกล้วยเขาเป็นยังมันคือยังไง ใบมันเกาะมันห้ำ ป้าต้นนี้ให้กระไร ก็งามอยู่ทางแจนี่ นี่แหละจะเอาไว้เฮ็ดพันธุ์เฮ็ดแนว ให้นี่แหละพี่น้อง จากที่ใดจากกระสอบแล้วซ้ำนี่ก็ ไอ้คนเขาลงจากรถไถบัดนี้ ปลาตังก็ปิ้วไปเบิดแล้วเนาะเนย มาลมแห้ง อ้าโดยสิขาดเราไปจักพยายามฆ่าไหม มันสิพัดพยอยไปละผู้ <laughs> เดี๋ยวปกกองเขาอีกแจ็ครถอันนั้นสิมาจักโมง ไม่โลไม่โลไม่โล ปีโป้โด
ไม่ลงไม่ต้องงกไม่ลง
กองบ่ใหญ่ปานใดพี่น้องเอ้ยเราเบิ่งว่าสิได้จักกระสอบ อืม
หัวมัน หัวมาลงเขา หัวมันตั้งลง มันถูกแค่ตามขาดเออนั่นมาแล้ว เอาที่ แล้วนี่ก็บอกเป็น
มาสิดึงซอยบัดนี้พอกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อขอบคุณที่ติดตามรับชม
จับตกเด้อ ว่ามันทำทานน้อย
บุกของเขาไว้ก่อนอย่าพายุฝนมา
เขาเก็บ